สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลบภาพคนในเครื่อง iPhone นะครับ จริงๆแล้วก็สามารถที่จะลบภาพอื่นได้ด้วยนะครับ แต่คลิปนี้นะครับเราจะมาลบเฉพาะภาพคนที่เราไม่ต้องการนะ เช่นเราไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แล้วก็ติดภาพคนอื่นที่เราไม่ต้องการนะ เราอยากจะให้เป็นวิวอย่างเดียว เราไม่อยากให้มีคนอื่นอยู่นะครับ เราก็สามารถจะลบได้นะ แต่มีข้อแม้ว่าการทำแบบนี้นะครับ ต้องอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดหนึ่ง แล้วนะครับและมือถือที่ทำได้ก็คือ iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max และ iPhone สิบหก ทั้งหมดนะครับ เราเข้าไปที่แอปรูปภาพนะครับ การลบรูปภาพคนอื่นนะครับ จะมีแบบที่ระบบค้นหาเลยนะครับ อันนั้นน่ะง่ายนะครับ หรือแบบที่เราต้องลบเองนะ นี้นะครับ เห็นไหมครับ คนอื่นนะ ผมอยู่ข้างหน้า ผมอยากจะลบคนอื่นให้หมดเลยนะฮะ วิธีการนะครับ เราก็มาที่นี่นะครับ กดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีคำว่าลบออกนะครับแล้วเขาก็จะประมวลแป๊บหนึ่งเห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาอาจจะมี cursor หรือเปล่านะครับ สามคนนี้นะ สองคนนะครับ ไม่ใช่สามคน ถ้าสมมุติว่าระบบประมวลแล้วเขาชี้เป้าแบบนี้นะครับ เราแค่มือไปแตะนะครับ เขาก็ลบให้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ แตะหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ หายไปแล้วก็ดูความกลืนนะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการย้อนกลับนะครับ หรือยกเลิกนะครับ โดยที่ไม่ลบแล้วเราก็มากดตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการลบนะครับ เราก็มากดเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับ ลบแล้วกดเสร็จสิ้นนะฮะ เราก็จะได้ภาพใหม่ในแอปรูปภาพแล้วนะครับ เราไปดูภาพอื่นอีกนะครับ ภาพนี้นะครับ เราต้องการแต่คนกลางนะครับ คนข้างๆเนี่ยเราอยากจะลบได้หรือเปล่านะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมอีกนะครับ กดที่นี่นะฮะ แล้วก็กดลบออกนะครับ เขาประมวลแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ เราต้องการลบคนนี้กับคนนี้ออก แต่เขาไปเลือก ให้เราลบรถออกนะครับ อ่า สมมุติว่าผมจะลบรถนะครับ ติ๊กครั้งหนึ่ง คันนี้ก็ติ๊กครั้งหนึ่งนะฮะ แต่เราจะลบคนด้วยนะครับ เมื่อต้องลบออกนี่เป็นสีดำแสดงว่าเขาพร้อมนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ไประบายที่คนเลยนะฮะ เห็นไหมครับ จิ้มหนึ่งครั้งนะฮะ ก็คือผมว่าก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ผมจะลบคนนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับ บางรูปนะครับ ลบได้เนียนนะฮะ โดยที่เขาชี้เป้านะฮะ ลบได้เนียน อันนี้เราลบเองนะ อาจจะไม่ค่อยเนียนนะ ถ้าเราไม่รู้มาก่อน เราอาจจะสังเกตไม่ออกก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างอีกสักภาพนะครับ ซึ่งภาพนี้นะครับ อาจจะเป็นภาพที่ถ่ายจาก iPhone หรือไม่ถ่ายใน iPhone นะครับ เราก็ใช้แบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ คุณว่าถ้าให้ระบบเขาเลือกนะครับ ตอนลบอ่ะเขาจะเลือกไหน ผมว่าเขาเลือกจักรยานมากกว่านะฮะ เขาเอาคนไว้นะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับการลบคนนะ ดังนั้นเราก็จะลบคนอย่างเดียวเลยนะครับดูนะครับ ครั้งแรกอ่ะ ผมว่าระบบเขาก็จะเลือกจักรยานนี้นะครับ แล้วมาลบออกนะครับ เห็นไหมครับ เขาเลือกจักรยานนะครับ เขาไม่เลือกคนนะ แต่ถ้าเราเลือกคนเราต้องเลือกเองนะครับ ผมจะเลือกคนนะ ดูว่าเขาจะลบเนียนไหมนะครับ เขาจะลบเก้าอี้ไปด้วยหรือเปล่านะครับ เขาไม่ลบเก้าอี้นะครับ เห็นไหมฮะ ผมจะลบคนนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าพูดถึงอ่ะก็ค่อนข้างเนียนนะครับ ผมจะลบจักรยานคันเดียวนะครับ หลังจากนั้นเรากดเสร็จสิ้นนะครับ หรือเราจะกดยกเลิกก็ได้นะครับ คลิปนี้เป็นการใช้ เอ ไอ intelligence นะครับ ก็ที่เขาเรียกว่า Apple intelligence นะครับสำหรับ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง นะฮะ ลบคนนะครับ คลิปนี้เป็นตัวอย่างการลบคนนะ จริงๆวัตถุอื่นก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้เป็นการเน้นการลบคนนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ